สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปากับมิ้นก็จะมาร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หนึ่งสองสาม
พูดจ้าจ้า
พูดจ้าจ้าจ้าอ่อนหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้แน่นอน รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอม ยอมให้พร้อม ไปทุกๆอย่าง แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารัก ที่มันจริงใจเสมอมาเอาแล้วไงล่ะ อีกแล้วไหมล่ะ จะทำไง โอ้ เสร็จแล้วเขาค่อยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้ เสร็จแล้วเธอทำไมไม่จำ กี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำแล้วก็ทำย่ำยีทำเหมือนจะไม่มีหัวใจ